สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับสำหรับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการลบไฟล์ต่างๆที่ฝังอยู่ในแอปพลิเคชัน LINE เพิ่มหน่วยความจำและก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานมือถือของเราได้นะครับ เพราะว่า LINE เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่คนไทยใช้มากนะครับเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะในการส่งข้อมูลนะครับส่งภาพส่ง ไฟล์ต่างๆให้กันและกันนะครับทำให้ใน LINE นั้นจะเกิดขยะที่เก็บไว้ในเครื่องหรือหน่วยความจำของเรานะครับเป็นจำนวนมากๆเมื่อเราไม่ได้ลบเนี่ยจะทำให้ LINE นั้นอืดนะครับแล้วก็ทำให้กระตุกหรือช้าได้นะครับ ดังนั้นเราจะมีวิธีการลบไฟล์ขยะออกจาก LINE อย่างไรนะครับก็ไปติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการลบไฟล์ขยะที่ฝังอยู่ใน LINE เพิ่มหน่วยความจำและก็เพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือกันได้เลยครับ ครับมาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการลบขยะออกจาก LINE ได้อย่างไรนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ ข้อมูลในแชทยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนกับ ปีก่อนๆที่เราเคย ลบกันแล้วก็ลองล้างข้อมูลทั้งหมดเหมือนเราได้ติดตั้งใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีการยุ่งยากที่จะ ดึงข้อมูลของ LINE กลับขึ้นมานะครับแต่ว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกยิ่งกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเราก็ไปเปิดแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เปิดเลยนะครับ พอเปิดแล้วนะครับเราก็มาดูลองดูที่แชทก่อนนะครับเลื่อนลงมาหานี่สมมตินะครับผมเข้าไปที่นี่ เนี่ยครับ ไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ขยะที่เก็บไว้ใน LINE เนี่ยนะครับเมื่อเวลามันหมดอายุมันยังเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับอย่างเช่นพวกนี้นะครับ เราไม่สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าไม่สามารถ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้เนื่องจากหมดเวลาดาวน์โหลดไฟล์แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะเก็บไว้เต็มเลย ใน LINE ของเรานะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องเรานั้นอืดได้นะครับเป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขนะครับเราจะลบไฟล์ขยะ ออกจะทำอย่างไรนะครับเราลองไปดูที่ เมนูหลักตรงนี้นะครับหรือหน้าหลักนะครับเนี่ยที่อยู่ด้านล่างสุดมุมซ้ายนะครับด้านล่างสุดมุมซ้ายมีคำว่าหน้าหลักอยู่แตะเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปดูที่มุมบนขวานะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับมุมบนขวาฟันเฟืองนะครับแตะเข้าไปนะครับพอแตะเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าแชทตรงนี้นะครับแชทเห็นไหมครับนี่แชทแตะที่แชทเลยนะครับ พอแตะที่แชทนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับในส่วนของประวัตินี่ตรงนี้นะครับเกือบล่างสุดนะครับมีคำว่าประวัติอยู่เห็นไหมครับ ในส่วนของประวัติจะมีอยู่2เมนูนะครับก็คือลบประวัติการแชททั้งหมดกับ ลบรูปและไฟล์ประเภทอื่นจากแชทนะครับ ถ้าเราลบประวัติการแชททั้งหมดนั้นหมายความว่า เราจะลบข้อมูลนะครับที่เป็นประวัติแชททั้งหมดออกหมดจาก LINE จะทำให้ LINE นั้นสะอาดมากยิ่งขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่กังวลเกี่ยวกับไฟล์ที่ อยู่ใน LINE ในส่วนของแชทนะครับก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับข้อมูลก็จะหายหมดเลยแล้วก็เหมือนเราได้ดาวน์โหลดมาใหม่นั่นเองนะครับเหมือนดาวน์โหลด LINE มาใหม่นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการลบเฉพาะไฟล์ขยะ ที่ผมได้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับไฟล์ที่ไหนที่ยังมีอายุอยู่นะครับยังไม่หมดอายุก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมก็ใช้วิธีที่2ก็คือการลบและ ไฟล์ประเภทอื่นจากแชทนั่นเองนะครับลบรูปนั่นเองนะครับก็แตะเข้าไปที่ ลบรูปไฟล์ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาจะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งเราว่า ในกรณีที่ไฟล์นี้ หมดเวลาเก็บรักษาบนเซิร์ฟเวอร์แล้วการลบไฟล์จะทำให้คุณ ไม่สามารถเข้าถึงไฟล์ได้อีกซึ่งรวมถึงรูปวิดีโอและข้อความ เสียงด้วยนะครับต้องการอยากจะลบไฟล์หรือไม่นะครับถ้าเราต้องการอยากจะลบก็แตะลบเลยนะครับซึ่งเราต้องการอยากจะลบอยู่แล้วก็แตะที่ลบเลยครับนี่ ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรา ย้อนกลับมาดูที่ตัวของแชทบ้างนะครับนี่เรามาดูที่แชทนะครับ ลองเข้าไปที่คุณแพทริเซียเนี่ยครับเลื่อนขึ้นมานะครับ รูปสำหรับรูปหรือวิดีโอที่ยังไม่หมดอายุนะครับก็ยังสามารถโชว์ได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่โชว์ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนที่ หมดอายุแล้วนะครับแล้วเราก็ลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ของ LINE แล้วเนี่ยสังเกต เอานิ้วไปแตะที่ รูปนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็จะมี pop-up แจ้งเราว่าบอกหมดเวลาดาวน์โหลดแล้วนะครับนี่แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหลือแต่ซากขยะเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่มีผลกับ ตัว หน่วยความจำเราแล้วนะครับเราก็สามารถลบออกภายหลังได้นะครับหรือ เราจะ ไปลบที่ cache ไฟล์ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นการลบ ในส่วนของ ไฟล์รูปหรือไฟล์ที่หมดอายุแล้วนะครับ ออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ออกจากตัวแอปพลิเคชันของเราทำให้ แรมเราใช้งานได้เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้เรา นะครับใช้ LINE แบบลื่นขึ้นนะครับต่อมานะครับเราก็จะไปดูวิธีการ ลบ cache ของ LINE บ้างนะครับซึ่งทุกครั้งที่มีการลบไฟล์ขยะจะต้องไปลบ cache ด้วยนะครับเราก็ย้อนไปนะครับออกไป นะครับ จาก LINE ก่อนนะครับจากนั้นก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับไปที่ฟันเฟืองแตะหาฟันเฟืองก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ ไปที่ตั้งค่านะครับแตะที่ตั้งค่าแล้วนะครับเลื่อนมาหาคำว่าแอปพลิเคชันหรือ แอปและการแจ้งเตือนก็ได้นะครับ สำหรับเครื่องเพื่อนๆนะครับ จะมีไอคอนเขียนว่าแอปอยู่ตรงนี้นะครับนะก็แตะเข้าไปที่แอปเลยนะครับ เลื่อนมองหา LINE นะครับนี่มองหา LINE นะครับ เจอ LINE แล้วเห็นไหมครับนะแตะที่ LINE ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอแตะที่ LINE ปั๊บนะครับสังเกตที่เก็บนะครับที่เก็บนะฮะตอนนี้ที่เก็บของเครื่องผมนี่อยู่ที่ 2.92 จิกะไบต์นะครับลองแตะเข้าไปที่เก็บ สังเกต cache ไหมครับนี่ cache นะครับให้มาเพื่อนๆมาดูนี่ส่วนของ cache นะครับ cache เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.19 จิกะไบต์นะครับซึ่งเยอะมาก cache เนี่ยครับ นะครับเราต้องลบ cache ตรงนี้ออกนะครับโดยการนี่ครับ ถ้ามีปุ่มอยู่ข้างล่างว่าลบ cache เราก็สามารถคลิกที่ปุ่มลบ cache ได้นะครับ เราก็แตะที่ปุ่มลบ cache เลยครับ รอสักครู่นะครับเพราะว่ามีไฟล์เยอะจะทำให้อาจจะประมวลผลช้านิดนึงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ cache ก็กลายเป็นศูนย์แล้วเห็นไหมครับภาพรวมทั้งหมดของโปรแกรมก็จะเหลืออยู่ที่470 เมกะไบต์เห็นไหมครับนะข้อมูลก็470 เมกะไบต์นั่นเองนะครับ นะเพียงเท่านี้เองนะครับ ขยะที่อยู่ใน LINE ก็จะออกจาก แอปพลิเคชันแล้วทำให้เราเรียกพื้นที่ใช้งานของเรากลับขึ้นมาได้นะครับถึง 2.1 จิกนะครับสำหรับเครื่องของผมนะครับของเพื่อนๆลองไปดูว่ามีขนาด cache เท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งเราใช้นานวันเข้าเนี่ยจะทำให้ LINE ยิ่งเก็บขยะมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ ต้องเข้ามาลบ cache แล้วก็ลบข้อมูลในแชทออกบ้างนะครับก็จะทำให้ LINE นั้นใช้งานอย่างไม่สะดุดนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า เราลบไฟล์ cache ออกไปแล้วเหลือ0ไบต์แล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลเหลือที่470 เมกะไบต์นะครับส่วนแอปเนี่ยอยู่ที่270เนี่ยนะครับ ทำไมมันยังเหลือซากอยู่นะครับเราลองไปแตะนะครับ ย้อนกลับไปที่แอปพลิเคชัน LINE ครั้งหนึ่งนะครับสมมุติผมเปิดเข้ามา นี่นะครับ ไอ้ซากพวกนี้มันยังอยู่นะครับเราต้องการอยากจะลบซาก ที่เราลบออกไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีในเซิร์ฟเวอร์เขาแล้วแต่ว่าอยู่ในตัวแอปเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับเราต้องการอยากจะลบทำไงนะครับก็เอา นิ้วนะครับมาแตะค้างไว้ที่รูปนั้นนะครับแล้วก็เลือกข้อความคำว่าลบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วจากนั้นนะครับจะมีวงกลม สีเขียว เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับเราแตะออกก่อนนะครับจากนั้นก็แตะเข้าไปเห็นไหมครับ เราก็จะเป็นการเลือกทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ ต้องการเอาลบตรงไหนออกเราก็สามารถเลือกได้ไหมครับนี่นะครับเห็นไหมครับ อันไหนที่ยังไม่หมดอายุก็ยังสามารถใช้ งานได้แล้วก็ไม่ไปยุ่งนะครับก็ลบออกเท่านี้นะครับก็กดลบเลยนะครับ ข้อความที่ถูกเลือกจะถูกลบออกจากอุปกรณ์ของคุณนะครับก็ลบออกไปนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ จะทำให้ไอ้ไฟล์ซากขยะที่เราลบออกไปเนี่ยมันก็จะออกจากหน้าแชทของเรานะครับอันนี้ก็เป็นการลบออกจากหน้าแชทนั่นเองนะครับ และก็เป็นวิธีที่ลบขยะออกจาก LINE จะทำให้ LINE นั้นใช้งานได้ลื่นขึ้นสะดุดนะครับไม่สะดุดแล้วก็ไม่อืดไม่ค้างนะครับก็ฝากไว้สำหรับวิธีการลบขยะออกจาก LINE ด้วยวิธีนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการลบไฟล์ต่างๆที่ฝังอยู่ใน LINE และเพิ่มหน่วยความจำเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับง่ายมากแต่ว่าเราก็ทำกันบ่อยๆนะครับทำให้ LINE นั้นก็จะไม่มีขยะไปรกรุงรังทำให้ทำงานได้คล่องขึ้นเร็วขึ้นนะครับเพิ่มหน่วยความจำแล้วก็พื้นที่ในการใช้งานในสมาร์ทโฟนของเราก็จะ มีพื้นที่หน่วยความจำได้เยอะขึ้นนะครับประมวลผลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากไว้สำหรับวิธีการลบไฟล์ขยะต่างๆที่อยู่ใน LINE นะครับก็ไม่ยากขอให้เพื่อนๆได้ปรับไปประยุกต์ใช้งานกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ